มาชมรอบๆ อ้าวไม่มีใครคุยเลย ถ้าถามแอดจงทำมา เกือบ จะ2 ปีแล้วอ๋อจะ2 ปีแล้วเหรอ จริงเหรอ ทำมาแล้วนะเขาไปกดดูดิ เขาไปกดดูที่บอกว่า ของเก่าอ่ะเขาจะบอกว่าของเก่าอะไรประมาณนี้ อุ้ย เขาบอกว่าประมาณ2ของเก่า นี่ รถเสียเปิ้ลรถเสียเปิ้ล เงียบเหงาซะเหลือเกินบรรยากาศยามเย็น พาชมรอบๆ สวัสดีครับน้องมินไอเดียขอบคุณมากที่แวะมาเยี่ยมชมบรรยากาศยามเย็นตลาดรถกม.1ขอบคุณหลายๆที่แวะมาเยี่ยมชม ดีใจด้วยนะครับยอดซับเป็นแสนละแสนกว่าละ อาจงยังไม่เป็นไหนมาไหนเลย แค่ 4,000 กว่าเอง พี่มีไลฟ์สดวันไหนบ้างครับโอ้แล้วแต่อารมณ์ อยากขึ้นก็ขึ้นไม่อยากขึ้นก็ไม่ขึ้น ตอนนี้เอานอนไม่ได้ครับ บรรยากาศยามเย็นบรรยากาศยามเย็น โอ้ย เหนื่อยแล้วหลายรอบแล้ว เดี๋ยวนี้พี่ต่ายไม่ได้ไลฟ์สดแล้วใช่ใช่พี่ต่ายเขาผ่านชั่วโมงแล้วไม่ได้เก็บชั่วโมงตอนนี้โดน ระงับ สร้างรายได้ สวัสดีครับพี่เศรษฐีขอบคุณมากครับที่แวะมาเยี่ยมชมบรรยากาศตลาดรถยามเย็น บรรยากาศยามเย็นครับ น้องมินก็ทักทายพี่เศรษฐีสวัสดีครับสวัสดีพี่เศรษฐี ดีใจด้วยนะน้องมินไอเดียยอดซับเป็นแสนนะได้โล่เงินละ ถามแอดต่ายดูครับ แอดต่ายอธิบายได้ครับ แอดต่ายโดนระงับสร้างรายได้ โดนเนื้อหากลับมาใช้ใหม่ ข้อความนี้ถูกระงับการตรวจสอบไม่รู้ใคร ไม่รู้ของใคร ข้อความถูกระงับการตรวจสอบไม่รู้ใครกดผิด พี่ต่ายยังไม่ได้ไลฟ์พี่ต่ายเลยยังไม่ไลฟ์ เอาเลย สู้นะ พี่ต่ายขอบคุณมากครับน้องมินที่มา เป็นกำลังใจ นี่รถไฟสายสีชมพูน้องมิน ถนนรามอินทรารถไฟสายสีชมพู พาชมบรรยากาศ โอ้ยปั่นไปเรื่อยๆก่อน ค่าเวลา ลูกเลิกเรียน6 โมงกว่า ไปถึงนึงก็ไปนั่งรออยู่ดีแหละ ขอบคุณหลายๆครับพี่เศรษฐีขอบคุณน้องมิ้นขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชมบรรยากาศ ยามเย็นครับยามเย็น ไม่รู้จะพาชมอะไร ขึ้นไม่นานนะทุกคน10 กว่านาทีก็พอ ตอนนี้ได้14 นาทีละ